เอาแล้วบอสพอลเรียกประชุมเหล่าบอสในคุกสั่งทนายแจ้งความดำเนินคดีพิธีกรชื่อดังได้รับผลประโยชน์เหมือนบอสกันข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่นายวิทูลเก่งงานทนายความของบอสพอลที่เดินทางมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเพื่อนำเอกสารมามอบอำนาจการเป็นทนายความให้โค้ชแลบหรือนายจิรวัฒน์แสงภักดีเซ็นมอบอำนาจโดยใช้เวลาในการเข้าเยี่ยมราวหนึ่งชั่วโมงก่อนจะออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดตนเองเป็นทนายความดูแลคดีดิไอคอนกรุ๊ปให้กับ สิบเอ็ด บอสผู้ต้องหาจากทั้งหมด สิบแปด บอสแล้วโดยวันนี้ตนเยี่ยมบอสพอลและโค้ชแลบพร้อมอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่เดิมทีจะไปยื่นห้ารายชื่อที่ ดี เอส ไอ ซึ่งเมื่อวานมีการส่งสำนวนไปที่ ดี เอส ไอ แต่ไม่รู้ว่ามีการรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ตอนนี้ต้องรอให้ชัดก่อนว่าใครจะเป็นเจ้าภาพที่จะทำคดีวันนี้ได้พูดคุยกันในเรื่องของการต่อสู้คดีตอนนี้ทีมทนายสามารถเข้าระบบโปรแกรมเมอร์หลังบ้านของ The iCon ได้ทั้งหมดแล้วทำให้ทราบถึงงานหลังบ้านและสินค้าเข้าออกวันไหนและส่งออกให้ใครบ้างพร้อมยืนยันว่าไม่ใช่ธุรกิจลูกโซ่แต่เป็นการขายผ่านตัวแทนซึ่งตรงนี้มีข้อมูลทุกอย่างและมีการส่งของผ่านขนส่ง ดี เอส แอล ทุกครั้งนายวิทูลกล่าวต่อว่าส่วนบุคคลที่บอสพอขอให้ดำเนินการเพิ่มอีกสองคนเป็นคนที่ไปพูดโจมตีบริษัทในรายการทีวีคนหนึ่งอักษรย่อปอปลาส่วนอีกคนหนึ่งยังไม่ชัดต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนเบื้องต้นทราบว่าเป็นอัยการตอนนี้มีรายชื่อแม่ขายแล้วเจ็ดคนโดยพฤติกรรมทั้งเจ็ดคนเป็นคนขายสินค้ามีตัวแทนส่วนมีวิธีการหาตัวแทนยังไงนั้นยังไม่ทราบแต่ทั้งหมดได้รับผลประโยชน์และผลตอบแทนจากทางบริษัทนอกจากนี้คนที่บอสพออยากให้ดำเนินการอีกคนคือพรีเซนเตอร์อักษรย่อคอควายเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนคุณกันกันตะถาวรตอนนี้กำลังดูสัญญาของคอควายซึ่งได้ผลประโยชน์ตอบแทนเหมือนบอสกันแต่ยังไม่ตกเป็นผู้ต้องหาและยังออกมาแฉในหลายรายการว่าบริษัททำไม่ถูกต้องนายวิทูลกล่าวต่อว่าสำหรับโค้ชแลบยืนยันว่าเป็น key man เกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์ของบริษัททั้งหมดเนื่องจากที่ผ่านมาโค้ชแลบเป็นคนคุมระบบหลังบ้านทั้งหมดของบริษัทโดยในระบบของบริษัทจะมีการบอกข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับตัวแทนการรับเข้าและส่งออกสินค้ารวมถึงการสต็อกสินค้าในโกดังและการเปิดบิล สองแสนห้าหมื่น บาทซึ่งจะต้องเป็นการเปิดโดยตรงกับทางบริษัทเท่านั้นไม่ใช่การเปิดกับแม่ขายนอกจากนี้ยังได้ข้อมูลจากคนใกล้ชิดของโค้ชแลบว่าก่อนหน้าที่โค้ชแลบจะถูกจับตำรวจกองปราบได้มีการเสนอเรียกรับเงินเก้าล้านเพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดีซึ่งเกี่ยวข้องกับการที่คุณอัจฉริยะพาตำรวจเข้าไปคุยกับโค้ชแลบเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากการเข้าเยี่ยมบอสพอในวันนี้จะมีการแยกแดนแดนละ สองถึงสาม คน ซึ่งกับบอสพอมีการพูดคุยกันได้ปกติและบอสพอยังประชุมวางแผนร่วมกับบอสทั้งหมดในการต่อสู้คดีอยู่ตลอดส่วนเรื่องการประกันตัวในสัปดาห์หน้าจะมีการฝากขังครบหนึ่งผลัดสิบสองวันจะมีการพิจารณาการยื่นขอประกันตัวของทั้งสิบห้าบอสในส่วนของบอสดาราในส่วนของบอสดารายังไม่มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้สำหรับการประเมินว่าจะยื่นขอประกันตัวได้หรือไม่นั้นอยู่ที่ดุลพินิจของศาลซึ่งทางทีมทนายก็ต้องมีการพูดคุยกันอย่างรอบคอบขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ